สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพอกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อพามา ส้มควายหน่อยพี่น้อง ควายหน่อยลูกปังแปดริ้วโอ้ยหลานปังพี่น้องบ่แม่นลูกหลานปังแปดริ้วพ่อมันเป็นลูกบักปังพี่น้อง ปังแปดริ้วได้สองเดือนพี่น้องอายุมัน ได้สองเดือนเป็นควายสีเหล้างามพี่น้องขาวจนพุน ขาวจนพุนพี่น้องขวัญ คุณดูพี่น้องนี่ขวัญ ขวัญตกสวงนี่พี่น้องนี่ขวัญงามพี่น้อง ขวัญตกสวง ขวัญดีพี่น้องขวัญตกสวง เป็นเพศแม่พี่น้องเพศเมีย หางหาง หางจะเขินจักหน่อยพี่น้องหางบ่ค่อยยาวปานใด แต่กกหางใหญ่ดีอยู่พี่น้อง กกหางใหญ่ดีเป็นหลาน หลานปังแปดริ้วพี่น้อง เป็นควายหน่อย อายุเพิ่งได้สองเดือนพี่น้อง หลังยังโกงคงหนงอยู่ยังบ่ซื่ออยู่ เป็นแม่บ้านๆพี่น้องแม่บ้านๆ เป็นแม่บ้านๆสูงสูงดีพี่น้องสูงโยกดีอยู่ โยกดีพี่น้อง ขาวงามพี่น้อง เป็นหลานปัง ปังแปดริ้วแม่บ้านๆแม่เพิ่นสูงร้อยสี่เออร้อยสามสิบแปดพี่น้องแม่เพิ่น แต่เป็นควายอยากสั่นนิดนึง ก็ เพิ่งเอาสมพอดี พอพอ แต่ว่าพอก็บ่แม่นว่าพอแท้ๆพี่น้อง เป็นหลานเป็นสั้นหลานเป็นหลานของปังแปดริ้ว พอมันน่ะเป็นลูกบักปังพี่น้อง แต่ว่าขวัญเพิ่นมันเด้อพี่น้องขวัญเพิ่นนี่ ขวัญตกสวงพี่น้องนี่ นี่ ขวัญตกสวงคักพี่น้อง ฟังนี่ดิ ฟังนี่ตกบ่ ฟังนี่บ่ตกพี่น้องฟังนี่สุยสวงนิดนึงนี่นี่สวงนี่ขวัญอยู่นี่พี่น้อง ขวัญงามพี่น้องหน้าตา หน้าตาดีพี่น้อง อ่าสีขาว ขาวจนพูนพี่น้อง เป็น สีเหล้าออกสีเหล้า เป็นควายเขาดีหน้าเปิดดีพี่น้อง หน้าตารอรูปรอดี เป็นควายเพศเมียพี่น้อง ปัง หลานปังแปดริ้วพี่น้อง เป็นแต่อนาคตไกลบ่พี่น้อง เป็นแต่อนาคตไกลอยู่ ถ้ามีค่ารถเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นลูกบ้านๆพี่น้องฝากกันมานี่เป็นบ้านสีเหล้าคือกัน ลูกบ้านๆเป็นตัวผู้พี่น้องบักนี่หัวผู้ ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ ลูกแม่นี่ก็ทรงทรงลูกดีอยู่ลูก ใหญ่ไว้อยู่พี่น้องสามเดือนสามเดือน อันนี้สองเดือน ไล่เลี่ยกันพี่น้อง มานี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่น แม่เพิ่นเป็นสายบ้านๆพี่น้องควายบ้าน สูงร้อยสามสิบแปด ความสูงแม่ของตัวน้อยตัวเมียตัวน้อยนะพี่น้องนะตัวน้อยนะ ความสูงร้อยสามสิบแปด แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิเป็นสัตว์พี่น้อง ลูกเพิ่นได้สองเดือนแล้วรออีกจักหน่อยเพิ่นก็เป็นสัตว์แล้วก็สิได้สม เอาพ่อใหม่ใหญ่ใส่แต่ว่าแม่เพิ่นก็ เป็นควายที่หาง หางเขินจังหน่อยพี่น้อง แต่ว่ามันก็โตมันใหญ่ หางหน่อยก็น้อยก็สร้างมัน มันสิหาพอหาแม่อันหาพออันหางยาวๆมาใส่ร่องเบิ่งมาแก่เบิ่ง นี่ได้แนวไว้ล่ะพี่น้องตัวหนึ่ง ลูกแม่อย่างดี เป็นเพศเมียพี่น้อง หลานปังแปดริ้ว สำหรับตัวนั้นพี่น้องเถิก อู้แม่เพิ่นจะพาไปเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้องแม่เพิ่น แม่ตัวเถิกพี่น้องลูกเพิ่นได้สามเดือนแล้ว ลูกเพิ่นได้สามเดือน ควายตัวนี้เป็นได้ลูกสามเลยได้พี่น้องสี่ในท้อง นี่ก็สมอันนั้นไว้พี่น้อง สมเก่าเจริญไว้สมไว้ล่อรอบ วันที่หกนี่พี่น้องสิเลาะสิถึงรอบมันหอดรอบล่อรอบเบิ่ง เพราะว่าควายแม่นี่ก็บ่เคยสม พันธุ์พอแท้จักเทื่อพี่น้องมีแต่สมหลาน ตัวลูกมันตัวเมื่อกี้นี่ก็หลานบักเบิ่มพี่น้องหลานเบิ่มพันล้าน บ่แม่นลูกเด้เป็นหลาน ควายแม่นี่สูงร้อยสามสิบสองพี่น้อง แต่ว่าเป็นควายอ่างดีอ่างเลิก ก็สั่นป้อมอยู่แต่ว่าควายตัวนี้มีเอกลักษณ์พี่น้อง เอกลักษณ์ เป็นควายหีหมอยพี่น้องเป็นควายหีหมอย ควายหีหมอยควายในตำราพี่น้องตำราเซียน เซียนเพิ่นว่า ควายหีหมอยนี่ เป็นควายที่ทรงลูกลูกใหญ่กว่าแม่กว่าพ่อพี่น้อง ก็เห็นละเห็นมาสองตัวแล้วลูกมันพี่น้อง เพราะว่าควายตัวนี้ไปซื้อมาลูกเถิกตัวหนึ่งติดแม่มาซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง ซ้ำตัวเมื่อกี้นี่แหละติดแม่มาหรือว่าใหญ่กว่านิดนึง ก็มาออกตัวนี้ก็เลยขายอ้ายไปขายอ้ายไปสามหมื่นพี่น้อง ขายอ้ายเพิ่นไป ขายไปสามหมื่น คิดว่าใหญ่ไว้อยู่ตัวนั้นติดก้นน้ำก้นแม่มาแป๊บเดียวพี่น้อง แต่ก่อนราคามันเป็นสองหมื่นนี่แหละ ก็มาเลี้ยงอยู่ แม่มันออกลูกก็เลยขายลูกชายเพิ่นออกไปซะ สามหมื่น แต่ว่าควายตัวนี้ซื้อมาแพงเด้พี่น้องแพงอยู่เด้ควายแม่นี่ ซื้อตามตำราเพิ่นซื้อดอกพี่น้อง เพิ่นว่าควายหีหีหมอยหมอยเข้าไปพี่น้องหมอยเข้าไปในอันนั้นพุ่นเด้ หมอยเข้าไปในเนื้อมันพุ่นเด้มันบ่แม่นว่าหมอยธรรมดาเด้ พีออกมาเบิ่งนี่มันสิมีขนเข้าไปข้างในพี่น้อง บ่แม่นว่าหมอยธรรมดาหมอยเข้าไปข้างใน ตามตำราดอกว่า ผู้เชื่อผู้บ่เชื่อเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้เชื่อก็ จะเชื่อผู้บ่เชื่อก็แล้วไปพี่น้องแต่ว่าผมก็ คิดว่าเชื่ออยู่เพราะว่ายังเห็นอยู่พี่น้อง เห็นมันให้ลูกดีอยู่ลูกมันก็เห็นเบิดซุโตอยู่ อันที่ได้มานี่นอกจากที่บ่ได้มาจังบ่เห็นพี่น้อง เป็นควายซื้อมา ก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ